สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ พาไปดูเรื่องราวนี้กันบ้างนะครับ สายไฟครับ เรียกได้ว่าเป็น signature ของบ้านเรานะครับ อย่างประเทศไทยนะครับ ล่าสุดเนี่ยใครจำได้นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังอย่างคุณรัสเซลโคที่มาท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยเขาก็ได้มีการถ่ายภาพสายไฟที่ระยงระยางในพื้นที่ของกทมเราไปลงนะครับในโซเชียลส่วนตัวเนี่ยรอบนั้นก็ฮือฮากันไปไม่น้อยนะครับ ล่าสุดครับทางสื่อยักษ์ใหญ่ของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขานำประเด็นนี้ไปเล่นต่อนะครับเนี่ยครับเขาได้มีการสื่อของญี่ปุ่นนะครับเผยแพร่บทความเกี่ยวกับสายไฟที่ระโยงระยางอยู่ในประเทศไทยครับโดยทางเพจ Japan Guidebook เนี่ยเขาได้มีการมาแปลเป็นบทความภาษาไทยให้คนไทยเนี่ยได้อ่านกันนะครับนี่ครับเขาลงระบุนะครับว่า แฮชแท็ก สายไฟไทยดังไกลถึงญี่ปุ่นครับสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาลงข่าวสายไฟรกรุงรังของประเทศไทยนะครับระบุครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสายไฟที่ไม่ได้ใช้งานครับใช้เวลาถึง สองร้อย ปีในการเอาลงดินนี่ครับและการโยนหินเปิดประเด็นเรื่องกรณีของคุณรัสเซลโคด้วยครับเนี่ยครับเขาระบุไว้ว่าสื่อญี่ปุ่นอย่างอาบิมาไทม์เนี่ยทำสกู๊ปข่าวนะครับส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ครับชมภาพสภาพสายไฟตามท้องถนนในประเทศไทยเราครับในคลิปเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ไทยเนี่ยมีสายไฟจำนวนมากที่พันกันยุ่งเหยิงราวกับถักไหมพรมครับดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทยไปซะแล้วแต่สายไฟเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิตและก็เหตุเพลิงไหม้ได้ครับผู้สื่อข่าวเขารายงานเพิ่มเติมนะครับว่าภาพแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพส่วนสายไฟที่ยุ่งเหยิงพันกันเนี่ยเป็นสายที่มาจากหลายหน่วยงานด้วยกันทั้งสายโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตทีวีแล้วก็เคเบิลทีวีและก็กล้องวงจรปิดครับปรากฏว่ามีการไปถามผู้เชี่ยวชาญนะครับได้คำตอบว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสายไฟที่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับนะครับแล้วก็ถ้าถามคนในพื้นที่เนี่ยบ้างก็จะตอบในแนวประชดประชันว่าแม้แต่ช่างไฟก็ยากที่จะบอกได้ครับว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้นะครับผู้ผู้ผู้ประกาศข่าวในห้องส่งเขาได้มีการถามว่าแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่มีมาตรการในการแก้ปัญหาเรื่องนี้เลยเหรอผู้สื่อข่าวที่มาลงพื้นที่เขาก็บอกนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยวางแผนเรื่องการนำสายไฟลงดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับเส้นทางที่จะเอาลงดินในเขตพื้นที่ของกทมปริมณฑลมีระยะทางถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับตอนนี้ทำเสร็จไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การที่เจ้าของสายไฟฟ้าจำนวนหลายหน่วยงานและก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็ไม่มีหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพที่จะสั่งการนะครับก็มีส่วนทำให้เรื่องนี้เนี่ยไม่คืบหน้าผู้เชี่ยวชาญยังกล่าวครับว่าถ้าอยู่ในสปีดแบบปัจจุบันนี้เนี่ยกว่าจะเอาสายไฟและอุปกรณ์ทั้งหมดลงใต้ดินได้เนี่ยน่าจะใช้เวลากว่า สองร้อย ปีครับส่วนกรณีที่คุณรัสเซลโคโพสต์เปิดประเด็นเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยรวดเร็วขึ้นไหมปัญหาสายไฟถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นครับเมื่อคุณรัสเซลโคดาราฮอลลีวูดชื่อดัง นะครับมาถ่ายภาพสายไฟเอาไปแปะไว้ ในโซเชียลแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านทาง Twitter ของเขานะครับทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศไทยครับในวันถัดมาการการไฟฟ้าที่ดูแลสายไฟเนี่ยทำการติดต่อไปยังกสทชนะครับให้ดำเนินการแก้ไขในขณะที่คนกรุงเทพก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามันควรจะแก้ไขตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็บอกตรงว่า รู้สึกอายครับนี่ครับผู้สื่อข่าวรายงานยังเพิ่มเติมนะครับว่า จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยคุณบิลเกตนะครับผู้ก่อตั้ง Microsoft เนี่ยก็เคยโพสต์ภาพสายไฟพันกันลงใน Facebook ของเขาครับหลังจากโพสต์นั้นเนี่ยก็มีกระแสตอบกลับมาจากคนไทยว่าที่เห็นยุ่งๆเหยิงๆเนี่ยมันไม่ใช่สายไฟและงานฝังสายไฟลงใต้ดินเนี่ยก็คืบหน้าไปมากแล้ว ส่วนมาคราวนี้ครับก็เช่นเดียวกันครับการไฟฟ้าก็ออกมาสั่งการในทันทีครับดังนั้นเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ครับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาครับอย่างไรก็ตามทางรัฐบาลก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเช่นการจัดตั้งหน่วยงานดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเวลาไปถามคนไทยก็จะคงตอบว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรื่องนี้มากครับ มีหลายช่วงหลายตอนที่พอผู้สื่อข่าวตอบนะครับเช่นตัวเลขสองร้อยปีหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสายไฟที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยผู้ประกาศที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยถึงกับตกใจเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยครับไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้ครับแล้วเขาก็ถามกลับว่าตรงโตถามกลับแล้วตรงจุดที่คุณรัสเซลโคถ่ายภาพเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ผู้สื่อข่าวชาวญี่ปุ่นที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยเขาก็บอกครับว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยและยังบอกทิ้งท้ายว่าตนเองเนี่ยคิดว่ารัฐบาลควรจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นกว่านี้อย่างเช่นการสร้างระบบการทำงานที่ต่างไปจากเดิมนี่ครับส่วนคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นครับลองไปส่องดูครับหลังจากที่สื่อของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเผยแพร่ประเด็นนี้ไปเขาบอกว่าที่บอกว่ากรุงเทพใช้เวลาสองร้อยปีแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยด้วย speed ปัจจุบันนี้เนี่ยแม้จะใช้เวลา สองพัน ปีก็คงจะไม่เสร็จครับความจริงที่น่าตกใจอัตราการเอาสายไฟลงดินของลอนดอนปารีสฮ่องกงอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับบางบางคนก็บอกว่าสู้ที่เวียดนามไม่ได้เลยครับนะครับแล้วก็บอกว่าเพิ่งรู้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยยังไงก็ตามไม่ใช่แค่ไทยประเทศอื่นในอาเซียนก็คล้ายๆกันครับมาตรการของรัฐบาลไทยคือไม่มีเลยนี่นะครับเป็นบางส่วนในคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นที่เขาเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันหลังจากที่สื่อญี่ปุ่นได้เผยแพร่ประเด็นสายไฟอันรกรุงรังแล้วก็ ของประเทศไทยเนี่ยนะครับที่มีการเผยแพร่กันเป็นประเด็นอยู่อย่างต่อเนื่องครับนี่ก็ดังไกลไปถึงญี่ปุ่นแล้วครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ